เอยโยโยโยสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับทุกคนวันนี้ครับอยู่ในการรีวิวจี้ที่มีชื่อว่า ซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับที่มีความสามารถก็คือนะครับเมื่อทอยเต่านะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าทอยหลังนะครับแล้วก็เลือกยอเลือกย้ายนะครับตามตำแหน่งที่ตำแหน่งในระยะที่เราทอยได้นะครับก็คือเหมือนมิเมียนนะครับนี่ก็คือเราทอยได้สิบสองไงครับเราไปข้างหน้าหรือข้างหลังเลือกทอยไปข้างหน้าสิบสองเราสามารถเลือกสิบสองช่องข้างหน้าที่เราทอยได้เลยเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
นี่ครับเราสามารถเลือกทอยหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับสำหรับจี้นี้ถ้าเราทอยไปข้างหน้าครับอ่ะเราทอยสิบสองข้างหน้านะครับถ้าเราจี้เนี่ยหน้าหลังติดทอยเราทอยสิบหลอดเลยครับ
สิบสอง
เนี่ยแล้วเราจะสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะไปทอยในระยะไหนของสิบสองช่องที่เราทอยนะครับเราสามารถเลือกได้เลยครับอยากไปไหนอยากเราไปอยากไปสองเงี้ยเพื่อตกบ้านตัวเองนะครับมันก็จะคอมโบกับตัวละครที่ชอบกลับบ้านตัวเองได้ดีขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียว
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วความสามารถที่สองนะครับคือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับของเฮ้ยของไฉ หรือก่อสร้างนะครับโอกาสโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะครับเราจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับเพราะผมไม่อัพหรอกครับเพราะว่ามันเจ็ดผมอัพซูเปอร์มาแล้วมันก็เจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตั้งหลุมดำ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ผมปล่อยไว้ดีกว่าครับเท่ๆนะครับจะได้ไม่ต้องมีเลขบวกเจ็ดมาเกะกะนะครับเนี่ยได้เห็นนะครับความเป็นซูเปอร์ของผมแบบสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับว่าจะเหมาะจะเข้ายังไงไหมเล่นกับตัวอะไรจะเหมาะนะครับในในตานี้นะครับผมในการเอามาทดลองโชว์วันนี้ผมเลือกอัสลันนะครับให้เป็นใช้ใช้จี้นี้ถามมันดียังไงครับสามารถทำให้อัสลันของผมเนี่ยทอยแม่นขึ้นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันออกนะครับตอนนี้ผมมีโอกาสทอยแม่น
ใครจะเลือกก่อน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้
ที่สอง
รู้ไหมจี้นี้มันดียังไงเราจะไม่ต้องเล่นหมวกแล้วครับตอนนี้ถอดหมวกไปได้เลยครับทุกคนอ่าทุกคนถ้าใครชอบเล่นหมวกนะครับใครไม่ชอบเบื่อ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 หมวกนะครับแล้วอยากเนี่ยทุกคนจะใส่ไอ้โล่บ้านได้แล้วครับใส่โล่บ้านไปเลยโล่บ้านนะครับแล้วก็ใส่จี้เนี้ยทุกคนไม่ต้องใช้หมวกแล้วเพราะว่ามันมีในในโล่บ้านมันจะป้องกันการโจมตีใช่ไหมครับถ้าเราใส่จี้นี้ด้วยอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใส่หมวกแล้วครับเพราะว่าเราจะมีโอกาสทอยแม่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถ้าเราไม่ใส่หมวกเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเต่าเบี้ยวนะครับทอยมั่วนะครับไม่เบิ้ลนะครับเป็นเวอร์ชันซูเปอร์นะครับเนี่ยต่อให้เขามีป้ายอย่างเงี้ยเราสามารถโจมตีได้หมดเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราวาร์ปอย่างเงี้ยเราจะแพ้อะไรเราจะแพ้เทคโนโลยีที่ชื่อว่าเนรเทศครับสายวาร์ปนี่แพ้ทุกคนครับเราต้องเล่นโจมตีแบบเอาให้เขาตายนะครับแต่จังหวะนี้อันนี้ผมมา test เฉยๆผมไม่ได้ซีอะไรนะครับแต่ผมในในเซตประมาณเอเซตเดี่ยวสี่นะครับเซตเนี้ยผมว่าน่าจะเล่นในสี่คนน่าจะสนุกสำหรับอัสลันหนึ่งหนึ่งก็โจมตีสนุกครับเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยถ้าเราได้ถ้าเราเลือกหน้าหลังนะครับเราทอยเลยครับสิบสองก็ได้เนี่ยผมจะเลือกได้เลยผมอยากไปไหนจังหวะนี้ผมเลือกสิบสองเลยครับบ้านผมใช่ไหมบ้านผมมีหลังนึงด้วยนะครับเนี่ยมันทำให้เราเลือกอยากว้าไปไหนอยากไปโจมตีใครตรงไหนใครอยู่ไหนยังไงเนี่ยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมทอยแม่นเราแค่ทอยสิบสองครับให้มันเบิ้ลอย่างเดียว
สิบสอง
เนี่ยโจมตีแล้วครับจังหวะเนี้ยไม่กดผิดครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมดีนะครับ นี่กลับที่เดิม นี่ มีก้าวเดิมนะครับ ดูดมาครับ ดูดมา ดูดมา นี่ นะครับผมสามารถเลือก เฮ้ย เพลงมันดับเหรอครับเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ่า นี่ไม่ออกครับ ถ้าไม่ออกทำไงก็ได้ ก็ได้ ก็เอาหลุม เราก็ไปตก หนักเลยครับอันเนี้ย
หยุดพักก่อนนะ
อันนี้หยุดพักก่อนนะ ลืมอัดนะครับทุกคน มันจบแล้วนะครับ ตามเมื่อกี้ นะครับ ก็ความสามารถจี้มันก็มีแค่นี้แหละครับ มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ สำหรับจี้เนี้ย สำหรับเกาะลอยฟ้า แต่ว่าความสามารถมันไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่มันโกงไง มันคือเหมือนเราเป็นมินเนี่ยนแปลงร่างตลอดเวลาครับ ถ้าแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการทอย แล้วเลือกทอยวาร์ปได้เลยนะครับ ไปหน้าก็จะไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย ของไฉนะครับ ก็จะติดตั้งหลุมดำเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับตัวละครนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบกันเป็นเท่านี้จากการรีวิวซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับ เป็นจี้ที่ถามว่าน่าหาน่าทำไหม ผมสรุปให้นะครับ น่าหาน่าทำน่ามีนะครับทุกคน เป็นจี้ที่ควรจะมีทุกบ้านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ใช่ซูเปอร์ ผมว่าถ้าใครไม่รีบ หรือว่ามีเพชรไม่พอหรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวมันมันธรรมดาเหมือนมันจะใช้เยอะนะครับ ถ้าซูเปอร์เนี่ยมันปลุก แปดพัน นะครับ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าใครเพชรไม่พอหรืออะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเราไม่รีบไม่มีตัวละครใช้อะ เราก็ใช้ไป เราก็เก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าปลุกเนี่ยมัน แปดพันเก้าร้อย เนี่ย แปดพันเก้าร้อย นี่มันซื้อทำจี้ dark ได้ของมันได้เลยนะครับ เก็บไว้รอ dark มันก็ได้ครับ แปดพันเก้าร้อย เพราะว่าปิดธรรมดาแล้วเก็บ แปดพันเก้าร้อย ไปรอ dark กันน่ะ ได้ ได้เจ็ดสิบห้า เยอะกว่าซูเปอร์อีก <laughs> นะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้สำหรับการรีวิวจี้นะทุกคน แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสุ่มก็ขอให้ปิดกันถูกๆนะครับ อย่าปิดกันแพงนะครับ ขอปิดกันสัก สองสามพัน ก็พอนะครับ ผมเนี่ย ผมสุ่มมานะครับ สามพัน ได้ ห้า เอ บวกเนี่ย แหม บอกเลยว่าปิดกันถูกๆแน่นอนครับทุกคน เห็นอย่างนี้เขาปิด เก้าพัน นะครับ <laughs> สามพัน แรก ห้า เอ บวกครับ อีก อีก หกพัน หลังก็ได้ สาม เอ บวกนะครับ ตก สองพัน ได้ หนึ่ง เอ บวก นะครับ ยังไงทุกคนก็สุ่มมันอย่างมีสตินะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ